ครับอยู่กับผมกึ้งในรายการ Red Youth Media Variety เยาวชนยุคใหม่รู้ทันโลกโซเชียล
หาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะซื้อหรือแชร์ข้อมูลต่างๆอะครับ ควรที่จะแบ่งเวลาการเล่นโซเชียลนะครับ
ครับแล้วกลับมาพบกับผมกึ้งในรายการ Red Youth Media Variety
ปุณณดาหรือปุณ เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนและเรียนเก่งมาก และปุณเองก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องอื่นที่ไม่ใช่การเรียนเลย 6 ภาคค่ะ
เก่งมากค่ะคุณนาดา
พรุ่งนี้เต้นท่าไหนดีอ่ะ
ไม่รู้อะแต่ว่าน่าจะเต้นเพลงใหม่ในแอปอะ
งั้นเธอไปซ้อมมานะ
โอเค
เธอ เมื่อกี้ที่เธอเต้นอะท่าอะไรอะ
ท่าไหนอ่ะ
ก็ท่าที่เธอเต้นเมื่อกี้ไง
ก็ท่าใหม่ในแอปไง
แอปไหนอะ
โอ๊ยนี่เธอไปอยู่ดาวไหนมาเนี่ยแค่นี้ไม่รู้จักเลย
ไหนดูสิ ลองของใหม่หน่อยละกัน
ขายได้เงิน 4,200
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานเล็ก
แม่ของใหม่นี่มันดีจริงๆอะ
ข้อหนึ่ง 2 5 4แล้วก็7ทำยังไงได้24
เอา7ไปบวก5เท่ากับ12 4ลบ2ได้2
สุด
12คูณ2ได้24ค่ะแม่
สุดยอด
มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ น่าสนใจดีนี่ ขอเวลาหาข้อมูลแป๊บ
นิโคตินในควันนิโคติน affects me brain ต่อสมอง
มันต่างแค่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีสารเผาไหม้ที่สามารถสูดดมเข้าสู่ร่างกายได้เท่านั้นเอง ย้ำอีกครั้งนะคะบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่ธรรมดา มันมีสารเผาเลยมันต่างแค่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีสารเผาไหม้ที่สามารถสูดดมเข้าสู่ร่างกายได้เท่านั้นเอง ย้ำอีกครั้งนะคะ ไม่ว่าคุณจะสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่ธรรมดายังไงมันก็ติดเหมือนกันนะ บุหรี่ไฟฟ้าสูบแล้วจะติด
คุณลูก ตื่นได้แล้ว
เอาล่ะ เราต้องคิดได้แล้วว่าข้อมูลไหนน่าเชื่อถือมากที่สุด แม่คะ
มีอะไรเหรอลูก
คือว่า เมื่อ2-3 วันก่อนหนูไปเจอของใหม่มาค่ะ
ของใหม่เฮ้ยของใหม่อะไรอะลูกน่าสนใจนะ
แอปพลิเคชันใหม่ค่ะ แต่คงจะใหม่สำหรับหนูแค่คนเดียวค่ะแม่
แอปพลิเคชันใหม่แอปพลิเคชันเป็นยังไงอะคะ
มีสูตรคณิตต่างๆ มากมายเลยค่ะ ที่หนูยังไม่ได้เรียน และหนูก็ได้ นำมันมาใช้จริงๆนะคะแม่
แม่ว่าน่าสนใจนะงั้นเดี๋ยวเย็นนี้ลูกไปสอนแม่ที่บ้านนะ
แต่แม่คะ
มีอะไรจ้ะลูก
หนูไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวที่อยากจะบอกค่ะแม่
ลูกมีอะไรจ๊ะเล่ามาให้แม่ฟังได้เลยจ้ะ
คือว่าเมื่อคืนวันก่อน หนูเลื่อนไปจนไปเจอบุหรี่ไฟฟ้ามาค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้า แม่ว่าไม่น่าจะโอเคนะ
หนูก็รู้ค่ะว่ามันไม่โอเค เพราะว่าหนูได้รับข่าวสารแค่ด้านนี้ด้านเดียวค่ะแม่ แต่เมื่อหนูได้รับข่าวสารด้านอื่น
อืม
หนูก็รู้ค่ะว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันมีแต่โทษค่ะแม่
จริงๆแล้วพ่อกับแม่รู้เรื่องนี้แล้วจ้ะ ทุกๆอย่างของลูกอยู่ในสายตาของพ่อกับแม่เสมอ และในวันนี้แม่ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่ลูกกล้าที่จะพูดความจริงกับแม่ เห็นไหมลูกโซเชียลมีเดียมีข้อดีมากมายแต่ในขณะเดียวกันมันก็แฝงไว้ซึ่งสิ่งที่ไม่ดีด้วยเช่นเดียวกันขึ้นอยู่กับว่าเราอะจะรู้เท่าทันมันหรือเปล่า แต่แม่ก็ดีใจนะในวันนี้ลูกสาวของแม่รู้เท่าทันโซเชียลมีเดียแล้วล่ะเอาละจ้าวันนี้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันลูกอย่าลืมไปสอนแอปพลิเคชันใหม่ให้แม่ทราบด้วยนะโอเคป่ะจ้ากลับบ้านกันจ้ะ